นี่เข้าครัวครับก้อยมดแดงเหมือนเดิมครับผม เครื่องซอยนะครับผม หั่นไว้หมดแล้ว ไข่มดแดง มีแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับผม ค่อนข้างระเขะระขานะเพราะว่ามือเดียว อาจจะส่ายไปส่ายมา รสชาติจะเป็นไงไม่รู้ พริกนะครับใส่ลงไป ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเผ็ด ผงนัวครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
ค่ะหัวอาหาร อยากอร่อยมากมากไหม
เอาช้อนมาให้อันหนึ่งไง
เนี่ยช้อนตัวเองใส่ไว้ในนี้ไม่ได้ อืม
น้ำปลา
เอา อื้อหือเครื่องแกงหอมหอมนึกถึงแกงหน่อไม้เลย น้ำลายแตก
เอาใส่ลงไปครับผม ยังไม่รู้รสชาตินะแต่ก็บีบใส่ไปก่อน ถามว่าทำไมถึงต้องใส่มะนาว มดแดงก็เปรี้ยวอยู่แล้วคือผม ฆ่าเชื้อโรคก่อนนะเอามดแดงไป ลวกน้ำร้อนก่อนนะครับความเปรี้ยวของไข่มดแดงมันก็จะออกไปเนาะ รสชาติก็ตามใจคนที่กินเลยนะครับผมเตาทำกินเองไม่ได้ทำขายครับ มะนาวนี่ใส่ไป2ลูกครับ รอบที่แล้วทำนะเค็ม ไปหน่อยครับก็เลย รอบนี้ต้องเผื่อ เสร็จแล้วเราก็มาโคเลโคเลนะครับ
อะไรวะคุยคุย
คนไง คนไปก่อน คนให้เข้ากันก่อน เค็มอีกแล้ว
ใส่มะนาวเข้าไปได้เยอะแยะ เอ้ยใส่น้ำปลา
เอาน้ำตาลตัดดีไหมเนี่ย
บีบมะนาวลงไปซิ
บีบใส่ไปหมดแล้ว
แล้วก็ใส่
ข้าวคั่วครับ ใส่พอประมาณครับ ใส่ไปแล้วนะครับผม
หอมข้าวคั่วใช่ ใส่หมูแดงยัง
ใส่ไปแล้ว
หอมใช่ แต่น่ากินเนอะ
เครื่องซอยครับใส่เลยครับเครื่องซอย เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม เดี๋ยวเรามา
ชิมยังอ่ะ
ถ่ายรูป
ชิมนี่ยังวะกินได้เปล่า
กันเลยนะครับผม